สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนมาพ้อกับช่องติ๋มชวนกินชวนเที่ยวมื้อนี้พากินของดิบอีกแล้วจ้ะทุกคน ก้อยใส่30กีบเลยกับตับนะจ๊ะ คุณสามีได้กินบีขมเฮาบอกว่าเหม็นคืออันขี้มัน นี่จ้ะทุกคนมาผู้ใดบ่กินดิบก็ติดตามชมเพื่อความบันเทิงเลยเนาะทุกคน หอมแห้งทุกคนจ๋าหอมตับแหม หอมตับแห้ง โอ้ยน้ำลายไหลหิวข้าว ตับติดซ้อน มาจากแสบๆน้ำกันเด้อ โอ้ย ก่อนจะกินก็แก้คาวจักหน่อยนะพี่น้อง ของคาว มันก็ต้องแก้คาวมันจะได้กินแสบๆมาถอน คือเกาแหละเกาหลี มันนี่มีลูกโดดครบแห้ง มะระก็มีทุกคน เอากระเทียมห้อยลงไปน้ำเบ้ยกินบ่กินห้อยไปก่อน <laughs> นี่จ้ะเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกัน เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บภาพบรรยากาศก่อนเนาะทุกคนเนาะ มากินกันเลยจ้ะทุกคนจ้ะ กินแล้วก็สิไปแบกตู้มาต่อ ข้าวเหนียวเฮาฮ้อนๆมันไม่มีที่วางเนาะทุกคนเดี๋ยวปั่นเอาไว้มื้อนี้เลย โอ้ยน้ำลายไหล ปอบเขาสิงเด้อมื้อนี้ เอาออกก่อน ใส่30กีบเน้นๆเลยจ้ะมา ขาเข้ากับมีอันโหระพาโอ้ย กะหล่ำ ถั่วลันเตามะระ ต้นหอมพริกหวาน ผักชีลาวคือเก่าเลยทุกคน พริก <laughs> ขออภัยกับคนที่บ่กินดิบเนาะ แซ่บ มีตับน้ำมันนี่ครบแห้ง ครบเครื่องแห้ง ใส่ใบมะกรูดหลายๆหอมๆ เผ็ด คน แซ่บมากแซ่บน้ำหูน้ำตาไหลเลย แซ่บ ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วทุกคน เผ็ดได้ที่น้ำตาแตกน้ำตาแตน อันนี้ลูกโดด อันนี้ลูกถล่ม ไงครับ ต้องตับ น้ำตับลงไปน้ำ หวานเนาะ หางบ่เผ็ดแต่ว่าหมูหวนเผ็ดเนาะ แจ่วบักมะลัก เป็นตะขมเนาะ เห็นเขากินเป็นตะแซ่บ มาจ้ะทุกคน เข้ากันก็ก้อยดิบไหม มากินขมๆก้อยดิบ คำใหญ่ๆเลย โอ้แก่พริกกันพี่น้องจ้า พริกหวานเขาจ้า สมอยาก ไปได้ตับมาตอนแบบไง เมนูต่อไปก็สิซอยจุเลยเนาะ หอมโหระพา โอ้แซ่บอีหลีทุกคนจ้ะ ขมแบบพอดี มีตับด้วยขมขมปนหวาน แซ่บ มันข้าวเหนียวติดมือ ก้อยหลายเติบเลยนี่ เต็มเลย หิวข้าวคัก ต้องเติมพลังสิไปแบกตู้ขึ้นมาชั้น 4ทุกคน ซื้อสองตู้แบกประมาณสี่รอบเนี่ย มื้อนี้ขึ้นไปเลยสี่ห้าหกรอบ เพราะว่าซื้อของกินนำวันเสาร์ ต้นกำลังพอแจ่ว ว่าสิกินดอกนี้เสร็จก็สิเซาแล้วทุกคน เบ้ย พักก่อนจักเดือนเนาะ แม่นบ่บุ หวาน ลมออก มันแซ่บแฮง มันครบเครื่องเนาะ ซอยใส่ 30 กีบนะ ก้อยใส่ 30 กีบ อ๋อ เผ็ด กินกระเทียมมันขึ้นจากมัน ก็เลยแบบ โอ้ยข้าวเหนียวติดมือค่ะเบิ่ง หนึ่งละแบบ พาวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่เอาเขากระติกก่อนนะ คาหม้อไว้ มันก็เลยแบบแฉะ กินซ้ำนี่กะ คำนี่กะสิไปแล้วจ้ะ ทุกคน แขวแตกด้วยเนี่ย เอาอีกแล้ว บ่คือเลย คือน้ำแข็งเจ้าของ สมมันยำใดก็แตกยำน่ะ อิ่มแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิไปขัวสุกไว้กินต่อ เฮ็ดจังซี่เอาขัวใส่ ใบโหระพาจังได๋แซ่บๆจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมผู้ใดมาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนำเนาะ มื้อนี้ก็ ไปแล้วสวัสดี